ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้อ่า เที่ยงคืนสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ก็ขอพูดถึงเกม Garena ROV ครับถ้าผมผมจำชื่อเต็มไม่ได้ ช่วงนี้ใครถ้าคนเล่นเกมนี้ก็รู้ว่ามันจะมีกิจกรรม กิจกรรมสุ่มฟรี คือมันผมมีโคเขาขอเขาเรียกโคเคนนะครับ มันมีโคเคนประมาณสิบอันที่ไว้สุ่มฟรี แล้ว ผมสุ่มไปหกอัน ผมได้มา โปรไฟล์ ท่าเต้น แล้วก็ฮีโร่มันเหลือสี่อันใช่ไหม คือสี่อันมึงจะไม่ออกไม่ออกไม่เป็นไรเว้ย แต่ติดที่ ติดที่มันไม่ให้กูสุ่มต่อ คือกูได้สามมาแล้ว กูได้สามมาแล้วในในวงนอก มันมีกิจกรรมคือมันส่งให้รอบวงนอกอันใช่ไหม ผมได้มาสามสามอันละ ที่วงนอกอ่ะเหลือแค่สองอันเออประมาณสองอันมั้งหรือสามอันแหละที่ผมจะได้ อ่า position ไอ้เหี้ยแม่ง คือกูได้สามอันวงนอก มันผมไม่รู้ว่าทาง ผมไม่รู้ว่าคนอื่นที่ส่งฟรีเหมือนผมอะสิบอันอะดวงดีเหมือนผมไหม ผมเหลือแค่สามอันวงนอกถ้าจะผิดอะ แล้วผมไว้ส่งฟรีเหลือสี่อัน คือมันได้รู้มันคือมันได้ลุ้นว่าไอ้เหี้ยมันมีโอกาสได้ไง แต่ ทาง Garena ไม่ให้กูสุ่มต่อ ไอ้เหี้ย กูงงมากเลยว่าไอ้เหี้ยกูได้ฮีโร่ได้โปรไฟล์แล้วก็ได้ท่าเต้นมาแล้ว มันกลัวกูได้ skin ฟรีเหรอ คือกูก็ไม่เคยหวังอะไร แต่กูหวังแค่เอา skin ที่เป็นสีระดับสีส้ม สุ่มไว้เปอร์เซ็นต์เท่ากับกูแค่เอา skin นั้นเฉยไม่เอาแพง ใช่ ไม่เชื่อ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตัดต่อ เข้าในเกมให้เป็นหนึ่งนะเนี่ย ผมเหลือแค่สามอันสุดท้าย เอามันคนดูในเกมนะครับ เดี๋ยวไม่ใช่ตัดต่อในยุติต่อผมขอโทษนะเดี๋ยวผมชี้ให้ดู ก็คือใช้อันนี้ผมอัดคลิป อันนี้ผมอัดคลิปมานานแล้วนะครับผมเอามาให้ดู เมื่อเหลือแค่สามอันสุดท้ายเว้ย แล้วกูเหลือนะ เขาเรียกอะไร คลิปเป็นผมขอเรียกเออตอนต้นคลิปนะครับ ก็ ดูสามสุดท้าย มันกลัวกูได้เหรอ คือมันปรับเหลือมันปรับให้กูแบบไอ้ที่เป็นคูปองเลย กูเหลือแค่สี่อันเว้ย ผมไม่รู้ว่าคนอื่นดวงดีเหมือนผมไหมหรือว่ามันเป็นเนิร์ดเกมเพื่อแบบเชื่อใจให้เราเติมเพิ่มนะครับ แต่ถ้าผมเติมผมไม่มีตังค์เติมอยู่แล้ว ไม่มีตังค์เติมแล้ว คือ skin อะผมว่าในใจอยากได้นะ แต่คำที่มึงเออมึงแจกมา มึงแจกให้สุ่มหมดเหอะไอ้เหี้ยมันน่าด้าน มึงปรับ rate ปรับ rate แบบ ปรับ rate ไงวะ สุ่มยากก็กูไม่ว่านะ แต่ คือสี่อันสุดท้ายกูคือกูคาใจเว้ยคือทำไมมันไม่ให้กูสุ่ม ไอ้เหี้ยเข้าใจว่ามันแค่ฟรีกูเข้าใจว่า skin พวกมึงทำมามันทำแพงไอ้เหี้ยแต่ว่าพวกมึงเอามากลับมาขายไม่รู้กี่รอบกูรู้ว่ากลับมาขายคู่ปี แต่กูก็ไม่มีตังค์เติมเลยดี ไอ้เหี้ยแม่งแบบ กูเสียความรู้สึกเลยว่ะฐานะที่กูเป็นผู้เล่นอะ ไอ้เหี้ยแค่สี่อัน สี่อันสุดท้ายที่กูจะสุ่มได้ไอ้คลิปพูดจริงแล้วเว้ยแค่สี่อันสุดท้าย มึงก็ไม่ให้กูสุ่ม ปรับเป็น คูปองครั้งละ เจ็ดสิบเก้าคูปอง คือแบบไอ้เหี้ยแม่งแบบ ไอ้เหี้ยมึงเอาสี่อันสุ่มในลูกแก้วสิ้นส่วนอัพ skin ก็ได้ไอ้เหี้ยแบบ ก็ไม่ให้กู กูก็ไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจ Garena ว่า เหี้ยกูดวงดีเกินหรือว่ายังไง คืออันเหลือแค่สี่อันสุดท้ายคือไว้สุ่มฟรีอ่ะ มันปรับ Garena ถ้าพรุ่งนี้กูเช็คแล้ว มันไม่มีส่งฟรี กูไอ้เหี้ยกูยอมไอ้เหี้ย Garena ไอ้สัตว์คือมึงแบบ กูมึงกลัวหรือว่าอะไร คืออะสี่อันอะไอ้เหี้ยมึงอะสี่อันอะไว้สุ่มฟรีอะไอ้เหี้ยมึงก็ให้ใจดีกับผู้เล่นหน่อยดิ ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่พูดถึงในฐานะที่เป็นผู้เล่นคนหนึ่ง นะครับไม่ใช่ creator ที่ไหนนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ถ้าอยากให้ส่งฟรีก็ให้ส่งหมด โอเคครับ